เข้าเลยค่ะ
เก็บเสียงนะครับ
แต่ว่าอยู่ฝั่งนี้แบบเรา
เก็บเสียง
สวัสดีครับ
เออสวย
ครับอีกทีครับอีกทีครับอีกทีโอเคมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ของคุณเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อรู้สึก หลงหลงนะครับ
วันนี้เรียนละคร
มีมีลิฟต์ไหมคะ ขอลิฟต์
คำว่าหลงของคุณหมายถึงว่า
อ๋อ คือคือคือปกติผมไม่ค่อย cardio อะครับผมเล่นแต่ weight วันนี้ไปเดินโซน cardio ก็หลงนิดหน่อย
<laughs>
แล้วมีความสุขไหม
มีความสุขตอนเรียน
แต่ว่าตอนทำงานไม่มีความสุขเหรอ
อืมแนะนำวิธีการจัดการกับความเครียดให้หน่อยค่ะ
มีคนเคยบอกผมว่าให้เอาไปลงกับลูกเหล็กครับผม
ปั้นดงปั้นดินอะไรเงี้ยแต่อาจจะอยากทำอะไรที่มันอยู่บ้านแล้วอ่ะไม่ต้องแบบออกไป
ลงกับลูกเหล็กหมายถึงว่าไปเข้ายิมอย่างนี้เหรอคะ
อ๋อใช่เลยครับผม
เคยอยากเป็นหมอเพราะดูซีรีส์หมอ
แล้วคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีที่สุดคืออะไร
หลง pop up อันแรกเลยคือนึกถึงหมาที่ถาปัดจะมีแล้วก็พออันที่สองคือนึกถึงภาษาจีนแปลว่าอะไรวะมังกร อันที่สามก็คือก็คือหลงนะหลงทางหลงใน maze
เรามักจะถูกเอาอัตลักษณ์เราไปผูกกับอะไรบางอย่างกลายเป็น community ไปหมดแล้วเราไม่ได้หลงแต่เราโดนขังมากกว่า
กูตื่นขึ้นมากูต้องสู้กับ depression ของตัวเองกูต้องสู้กับความคิดในหัวตัวเองคอยกระซิบกูว่ามึงมันไม่ดีมันเหี้ยมึงมันไม่เก่งนู่นนี่นั่น
พอเรารู้ว่าตรงนี้มันไม่สามารถสร้างงานสร้างอาชีพอะไรที่มันมั่นคงได้
คือทุกคนอาจจะคิดว่าแบบหนูดูเป็นเด็กที่หนูก็อยากมีความรักเหมือนคนอื่นเขา
เอาจริงๆไอ้ที่ไอ้ที่รู้สึกว่า peaceful เนี่ยก็รู้สึกไม่ดี
ที่คิดไว้อะ
อยากเป็นส่วนหนึ่งอะมันเหมือนเป็นโกตั้งแต่ปีหนึ่งบทสรุป คืออะไร